สวัสดีค่ะ ใครที่มีกรรไกรเก่าแล้วก็ไม่คมนะคะ อย่าทิ้งค่ะ เรามีเทคนิคดีๆมาฝาก ดูวิธีการทำกันเลยจ้า
กรรไกรของเรานะคะ เวลาใช้งานบางทีใช้ไปนานๆ โดยเฉพาะกรรไกรที่เราใช้ให้นักเรียนใช้เรียนนะคะ เด็กเขาจะตัดไปทั่วเลยค่ะ ตัดกรรไกรตัดกระดาษบ้างไปตัดสารพัดอย่างนะคะ เวลาทำงานฝีมือ เพราะนั้นกรรไกรมันอาจจะไม่ค่อยคมนะคะ วิธีแก้ไขกรรไกรที่ไม่ค่อยคมนะคะ เรามีวิธีแก้ไขค่ะ กรรไกรนะคะ นี่เราก็จะลองตัดให้ดูนะคะ บางทีตัดแล้วมันตัดไม่ค่อยเข้านะคะ มันตัดไม่ค่อยเข้านะคะ ตัดแต่มันเข้านิดเดียวมันเข้าไม่เยอะนะคะ พอมันเข้าไม่ค่อยเยอะนะคะ งับไม่ค่อยเข้า เราก็จะมีวิธีแก้ไขนะคะทำไงให้กรรไกรมันคมนะคะ เข้าดีๆนะคะส่วนมากเข้าแล้วมันเข้าไปนิดเดียวมันเข้าไม่เยอะ ดูวิธีแก้ไขกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยเราต้องทำความสะอาดกรรไกรก่อนนะคะ หยิบกรรไกรมาทำความสะอาดค่ะ เพราะว่าบางทีมันจะมีคราบต่างๆติดนะคะ เสร็จแล้วเตรียมน้ำยาสไลด์มานิดนึงค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ มาถูที่คมกรรไกรค่ะ ยาล้างจานถูก่อน เหมือนกับว่าทำความสะอาดนั่นเองนะคะ ทำความสะอาดกรรไกรให้เรียบร้อย ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เช็ดกรรไกรให้แห้ง เช็ดทำความสะอาดกรรไกรนะคะ เช็ดให้แห้งเลยค่ะ หลังจากเช็ดกรรไกรแห้งเสร็จแล้วนะคะ เอายาสีฟันมาค่ะ เอายาสีฟันนะคะ บีบใส่เสร็จแล้วเราก็ขัดค่ะ ขัดเข้าไปที่คมของกรรไกรด้วยนะคะ ขัดทั้งตัวกรรไกรแบบนี้ค่ะ ยาสีฟันนะคะ มันก็ทำปฏิกิริยากับกรรไกรกับช่วยขัดสิ่งสกปรกขัดสนิมออกนะคะ ขัดสนิมออกไปค่ะ คนไหนที่เป็นครูนะคะ กรรไกรที่ต้องให้เด็กทำงานบ่อยๆ นี่คือวิธีรักษาคมกรรไกรให้กลับมาคมเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราถูไปสักพักหนึ่งนะคะเพิ่มยาสีฟันอีกนิดนึงค่ะ เพิ่มยาสีฟันนะคะมียาสีฟันรอบที่สอง ทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเตรียมมีดคัตเตอร์นะคะมีดคัตเตอร์นะคะ เตรียมมีดคัตเตอร์มาค่ะ ใช้มีดคัตเตอร์จะมีสองด้านนะคะด้านคมกับด้านสันเราใช้ด้านสันนะคะด้านสันของมีดถูแบบนี้เลยค่ะ ใช้ด้านสันของมีดนะคะถูตามคมของกรรไกรนะคะ ถูด้านนี้เสร็จแล้วก็กลับมาถูด้านนี้บ้างค่ะ เสร็จแล้วก็ย้อนมาถูด้านนี้อีกนะคะ กลับด้านบ้างค่ะ หลังจากถูได้สักพักหนึ่งแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะล้างออกค่ะ ล้างเอายาสีฟันออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เช็ดค่ะเช็ดให้แห้งเลย เห็นไหมคะกรรไกรของเราจากเมื่อสักครู่นี้กรรไกรของเราเมื่อสักครู่นี้มันไม่ค่อยขาวนะคะมันไม่ค่อยขาวไม่ค่อยขึ้นเงาหลังจากขัดเสร็จแล้วจะขาวขึ้นเงาแบบนี้เลยค่ะ กรรไกรเราเป็นเงาแบบนี้เลยนะคะเงาสนิมก็หายไปนะคะเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้จะมีสนิมนะคะอันนี้เงาแวบๆเลยนะคะหลังจากทำเสร็จแล้วเตรียมกระดาษทิชชู่มาเลยค่ะกระดาษทิชชู่นะคะเอามาตัดเลยเมื่อกี้ตัดไม่มาตัดไม่ค่อยเข้าใช่ไหมคะอันนี้ตัดให้ดูเลยนะคะคมขนาดนี้เลยค่ะ นะคะ ตัดเท่าไหร่ก็เข้านะคะคมแป๊บแป๊บอย่างนี้เลยนะคะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ จากกรรไกรที่ไม่คมทำเสร็จแล้วก็คมแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูช้าๆนะคะจากที่ไม่คมนะคะตัดช้าๆนี่ค่ะ ตัดช้าๆนี่เราจะใช้ส่วนปลายบ้างนะคะส่วนปลายค่ะ นะคะนี่ส่วนปลายนะคะตัดเข้าแป๊บๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปทำเลยค่ะสูตรนี้มันดีมากเลยนะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วคนไหนกรรไกรที่ไม่คมไปทำสูตรนี้เลยนะคะรับรองกรรไกรของท่านจะใช้ได้อีกนานเลยค่ะ